อัดคลิปบ่ได้มานำกันแล้วเนาะ
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็ วันอังคารที่สิบสองเนาะพี่น้องเนาะ มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ครับมื้อนี้พอเตรียมภาพมาติดตามลาวพัฒนาของสุดใจพารวยพี่น้อง เอาก่อนสิเบิ่งเฮากับมาเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะมื้อวันจันทร์พี่น้อง วันจันทร์ที่สิบเอ็ดมีนาคมหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก สองศูนย์สี่ แปดห้าหก ครับส่วนเลขล่างก็ออกสี่แปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับของสุดใจพารวยงวดที่ผ่านมาพี่น้อง ชุดวินนะพี่น้อง ครับชุดวินนี่เข้าทั้งเบิดทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้อง นี่ครับงวดวันจันทร์ที่สิบเอ็ดมีนาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาสุดใจพารวย บนล่างวิ่งรูดหกกับเก้าเน้นที่หก หกกับไม่ดีพี่น้อง แต่ว่าสุดใจมาจับหกเจ็ดหกแปดหกเก้า เลขออกหกหานะครับ ครับในชุดวิ่นนี่เขาทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องเด้อ แต่ว่าสุดใจจับคู่หลุดไปพี่น้อง ครับแต่ว่างวดนี้ชุดเต็มนะครับ สุดใจเพิ่นจับคู่ให้ชุดชุดเต็มมาเลยเก้าชุด นะครับ เอาเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับ เข้ามาจอๆจังหน่อยพี่น้อง วันพุธ ที่สิบสาม มีนาคม สองห้าหกเจ็ดนะครับ ของแท้ได้พี่น้องเด้อขมีไก่ขันไก่ห้องคลิปพอเตรียม
คันอัดคลิปมันฮ้องโลด คันเซาอัดมันก็เซาฮ้อง
ถือรางวัลที่หนึ่งสิเฮ็ดห้องอัดให้พ่อแต้มอยู่มันจังบ่มีเสียงรบกวน
ลาวพัฒนา สุดใจพารวย
ของแท้ของแท้
ครับบนล่างวิ่งรูด แปดกับหก เด่นที่แปดนะครับเนาะ
เด่นแปด
ครับชุดวิ่นพี่น้อง เจ็ด แปด เก้า หกห้าสามนะครับ ครับมาเบิ่งสุดใจมันจับคู่พี่น้อง เจ็ดหก เจ็ดห้า เจ็ดสามนะครับ แปดหก แปดห้า แปดสามนะครับ เก้าหก เก้าห้า เก้าสาม ครับ
เก้าหางพี่น้องเก้าหาง เน้นเจ็ดหาสิ
เจ็ดห้าแปดห้า
จัดไปพี่น้อง ถ้ามัก
ครับมีแถมพร้อมเลยพี่น้องเด้อ เลขสามตัวนะครับ แปดเก้าห้า เจ็ดแปดห้า ครับแถมเลขสี่ตัวพี่น้อง แปดหกเจ็ดห้า ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับเอาพี่น้องวันพุธนะครับเนาะวันพุธที่สิบสามมีนาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ ลาวพัฒนาสุดใจพารวย ครับบนล่างวิ่งรูดแปดกับหกเน้นที่แปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับส่วนชุดวิ่งกันมีเจ็ดแปดเก้า หกห้าสามได้พี่น้องเด้อ งวดนี้ชุดเต็มนะครับเนาะ ครับมีเจ็ดหกเจ็ดห้าเจ็ดสามแปดหกแปดห้าแปดสามเก้าหกเก้าห้าเก้าสาม เน้นเจ็ดห้าแปดห้าได้พี่น้อง ครับส่วนเลขสามตัวกับแปดเก้าห้า เจ็ดแปดห้า ครับเน้นเลขสี่ตัวพี่น้องแปดหก เจ็ดห้าพี่น้องเนาะ ครับเอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสุดใจพารวยเนาะครับเนาะ ที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแนวงวดนี้พ่อแต้มขอให้ปังๆเด้อ เข้าจับคู่แตกทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอฟ ซี ก็จะได้โศกๆมันๆกัน ครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแด่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำครับกับช่องพ่อแต้ม คนเดิม Channel นำเนาะครับเนาะ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใหญ่ใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม